สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Kenika Boonprasert ชื่อเล่นชื่อจีมค่ะ อายุ 18 ปีค่ะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นแมตช์ไทย LPGA ก็ทำผลงานได้เป็นที่พอใจค่ะ พอใจของตัวเองค่ะ ก็ได้เล่น กรีนที่ท้าทายค่ะ ปักธงท้าทายมากๆ แล้วก็ได้เล่นกับโปโป ก็ซึ่งโปโปเล่นกันเร็วอยู่ประมาณนึงค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ได้เล่นกับโปค่ะ ก็ต้องมีความละเอียดด้วย แล้วก็ต้องเล่นให้เร็วขึ้นค่ะ เพราะว่าโปรเขาเล่นกันเร็วค่ะ <laughs> ตอนนี้เล่นทีมมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะ ก็วางแผนไว้ว่าเรียนให้จบปริญญาตรีแล้วก็จะ turn pro ค่ะ เล่น LPGA ทัวร์ค่ะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ ก็อยากขอบคุณไทย LPGA ขอบคุณสนามกอล์ฟบูรพา สนามกอล์ฟแหลมฉบังนะคะ ที่ให้การสนับสนุนหนู ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจเสมอมาค่ะ ขอบคุณค่ะ